สวัสดีตอนเช้านะที่ เมืองเซโปน นี่เขาก็จะมีแบบมา ขายของตอนเช้าเป็นตลาดเช้า มีพวกปิ้งย่าง มีปลา มีพวกส้มหมูอะไรพวกนี้นะ
เฮ้ยเขาลงวัดบ่มื้อนี้
นี่เป็นพวกร้านข้าวแกง มีร้านข้าวแกง มีปิ้งย่างข้าวแกง มีปลา มีไก่ ขายคล้ายๆกัน
อันนี้มันคือปลาอย่างไร
ปลานิลทรงเครื่อง
ปลานิลเหรอ ปลาปากกูมีเหรอ ปลาปาก ปลาปาก ปลาปากกูมีบ่ ปลาปาก ปลาตะเพียน บ่มีเนาะ แต่ปลานิล หมกยังไงยาวๆ เนี่ย
หมกหน่อไม้กับหมกปลานิล
เป็นบรรยากาศของ ที่ตลาดเนาะ อากาศดี โชคดีที่เรามาแบบว่า มา อากาศดีๆ ดี เหมือนอยู่หน้าหนาวตลอดเวลา วันนี้ผมก็เดินตลาด ผมก็ไม่ค่อยได้ คุยอะไรกับแม่ค้ามากเนาะ ก็ดูบรรยากาศรอบๆ แล้วกัน ก็ขายเป็นปลา โอ้ ปลาเสือด้วย
แม่นอะ
โอ้ ถ้าเรามีเตาเราอยากจะลองกินเนาะ มันเหมือนปลาทะเลนะพี่น้อง
ปลาย้อน
อ๋อ ปลาย้อน
70 บาท
120 บาท
เออ
นี่ <laughs> อ๋อ เป็นปลาที่แบบสวยนะ
ไม่ มันสดๆ เลย
สดๆ เลย
อันนี้
120 บาทเนาะ ตัวละ 30 นี่ เหมือนปลาทะเลพี่น้อง <laughs> เออ หน้าตามันขายปลาทะเลนะ
บ่แม่นปลาทะเล
ปลาเซ ปลาเซเนาะ
อันนี้ปลาปลาสกางเนาะไอ้เนาะ
อ้าว นึกว่ามีคนดัง
อ้าว เจอคนดัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้วนตายครับ
ตื่นแต่เช้าแท้
ครับ วันนี้ผมไม่ของออนทัวร์ครับ พาพี่กินให้อ้วนตาย มาหลงทางที่เมืองเซโปนครับพี่น้อง
หลงทาง
ทางก็คัก
โอเค เนี่ยดูปลาเยอะเนาะ
ครับผม
นี่ พี่ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลานอนครับผม
ปลานอน อ๋อ ปลามันไม่ยืนเนาะ ปลามันนอน <laughs> โอ้ แม่ค้าที่นี่เขาก็เลี้ยงปลาแบบสวยงามเนาะ โอ้ มีปลาน้อยๆ คนก็ขายปลา มีตัวอะไรนอนแอ้งแม้งอยู่นะ น่าจะเป็นตัวเม่น โอ้ ตลาดกว้างเหมือนกันนะ เน้นที่นี่ โอ้ เขาบอกว่าปลาเยอะ ปลาเยอะจริงๆ
ก็จัด ก็จัดไป
นะก็ หลายๆคนก็ขายปลานะมีไข่มดแดงนะแต่ที่นี่ไข่มดแดงก็จะถูกกว่าเมืองไทยหน่อยนะเมืองไทยก็จานละ100นะ นี่ปลาเยอะมาก ปลาน้ำเซนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ขนมจีน ผลไม้ต่างๆส่วนมากก็เป็นผักเป็นผลไม้เนาะ เป็นตลาดแบบ แบกระดินนะชาวบ้าน มีของอะไรในสวนมีของอะไรในที่เขาปลูกเขาก็เอามาขายกัน ก็จะเป็นข้าวจี่ ข้าวจี่ข้าวเปียกนะ มีต้นหงต้นหอมนะเสื้อผ้ามือสองนะเครื่องสำอาง และที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวจี่เนาะ นี่เขาก็จะมีขายข้าวจี่อันกลมๆ ขายไก่ มีไส้อั่วย่าง วันนี้แผ่น ข้าวเกรียบ